โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน เดี๋ยวนี้ลูกจะต้องมาเป็นครู แล้วก็ให้มันตรากับทุกๆคนที่จะจัดระเบียบจิตใจ นี่เป็นหน้าที่ของลูกๆทั้งหลาย คำถามของเมอรี จากลูกคนใดที่บาบาไม่ยอมรับสิ่งใด คำตอบบาบาไม่ยอมรับสิ่งใดๆจากผู้ที่ อวดดีเกี่ยวกับพวกเขานั้นได้ให้มากอย่างไร พวกเขาสามารถช่วยได้มากเท่าไหร่ บาบาพูดว่าพ่อมีกุญแจอยู่ในมือของพ่อ ถ้าพ่อปรารถนา พ่อสามารถทำใครๆให้ยากจน และพ่อก็ยังสามารถทำใครๆให้มั่งคั่งได้ นี่ก็เช่นกันเป็นความลับในละคร ผู้ที่อวดดีเกี่ยวกับความมั่งคั่งของเขา พรุ่งนี้จะกลับมายากจน ในขณะที่คนจนๆ ผู้ที่ใช้ทุกเพนนี พวกเขานั้นมีอยู่ในหนทางที่มีค่า ที่จะช่วยงานของพ่อจะกลับมามั่งคั่งได้ สาระของคุณธรรมจุดแรก ลูกลูกจะต้องตรึกตรองมหาสมุทรแห่งความรู้อย่างมากมาย ลูกลูกจะต้องย่อย ทั้งหมดที่ลูกนั้นได้ยินมาอย่างต่อเนื่อง จงเฝ้าพิจารณาอยู่ภายในตรวจสอบไม่ว่าหัวใจของลูกนั้นติดยึดอยู่กับพ่อมากที่ลูกนั้นจะไม่เคยลืมท่าน จุดที่สองแทนที่จะเสียเวลาของลูกในการถามคำถามให้อยู่ในการแสวงบุญแห่งการจดจำ แล้วก็ทำตัวลูกเองให้บริสุทธิ์ ขออย่าได้มีความคิดในตอนจบ ไม่ว่า สิ่งใดนอกจากการจดจำพ่อ ฝึกฝนสิ่งนี้จากเดี๋ยวนี้ไป พรขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นดวงญาณที่ยิ่งใหญ่ ด้วยการเปลี่ยนแปลงทัศนคติของลูกด้วยการปฏิญาณ ที่มุ่งมั่นของลูก พื้นฐานหลักๆสำหรับการมาเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ก็คือความบริสุทธิ์ การถือกรรมปฏิญาณของความบริสุทธิ์ในรูปแบบของสัญญาหมายถึงการมาเป็นดวงญาณที่ยิ่งใหญ่ คำปฏิญาณที่มุ่งมั่นใดๆ เปลี่ยนแปลงทัศนคติของคน การถือคำสาบานของความบริสุทธิ์ก็หมายถึงการทำทัศนคติของลูกให้สูงส่ง การถือคำสาบานนั้นก็หมายถึงการเฝ้าดูการระวังในหนทางทางกายและการมีความคิดหนักแน่นอยู่ในจิตใจของลูก เมื่อลูกนั้นได้ทำคำปฏิญาณที่จะกลับมาบริสุทธิ์ ลูกนั้นทำทัศนคติของลูก เป็นทัศนคติของดวงญาณที่จะอยู่อย่างเป็นพี่น้องกัน ลูกลูกมีทัศนคติของการเป็นพี่น้อง รามินพร้อมด้วยทัศนคติเช่นนี้จะมาเป็นดวงญาณที่ยิ่งใหญ่ คติพจน์เพื่อที่จะหยุดความไร้สาระให้ใส่หรือ กดปุ่มของความมุ่งมั่น ไว้บนริมฝีปากของลูก อัจฉะ โอมชานติ